เจนี่ คลิปนี้มาแรง ชาวเน็ตลั่น สีหน้าหนิงและกุ๊บกิ๊บบอกทุกอย่าง จากงานรอบตัดสินชิงชนะเลิศของเหล่า Warrior ในรายการ The Social Warrior เหล่าคนบันเทิงในฐานะมาสเตอร์ของรายการก็มาร่วมงาน และให้สัมภาษณ์กับทางสื่อในเรื่องราวต่างๆ ซึ่ง TikTok ของ แจ็คเกอรีน ได้เผยบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์ ระบุข้อความบอกว่า มาดูความชุลมุนในการสัมภาษณ์ เจนี่ หนิงปณิตา อั้มอธิชาติ กุ๊บกิ๊บ มะตูม TikTok คนดัง ชาวเน็ตโฟกัสสาวเจนี่ และสังเกตสีหน้าของหนิงปณิตา อั้มอธิชาติ และกุ๊บกิ๊บ จนเกิดคอมเมนต์ดังนี้ หน้าหนิงตอบทุกอย่าง หน้าทุกคนบอกทุกอย่างหมดแล้วค่ะ ปกติเจนี่ตอบสื่อนักข่าวแต่คลิปไม่ใช่แบบนี้ ตอนนี้นางร่าเริงมากมีความสุขมาก หน้าหนิงกับกุ๊บกิ๊บคือ ความรู้สึก ฮ่าฮ่าฮ่าหน้าคุณหนิงกับคุณกุ๊บกิ๊บนั้น ฉันชอบ หน้าหนิงกับกุ๊บกิ๊บคือคำตอบ คุณหนิงคุณกุ๊บกิ๊บวางตัวดีน่ารัก กุ๊บกิ๊บน่ารักจัง ดูไม่วุ่นวายดี นิ่งๆ ยืนยิ้ม ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ